เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Mitsubishi Lancer ครับ Lancer ซีเดียเครื่องเกียร์ดี สีสวยเงาวิ้งวับเลย แม็กหล่อๆยางดอกหนาใช้ได้อีกยาว เป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้ ชุดแต่งทั้งภายนอกภายในนะครับ ขับดีในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทท่านเอง รถปี สองพันสี่ ครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง หนึ่งจุดหก เดินทางไกลได้สบาย แอร์เย็น เพลงเพราะ เกียร์ออโต้เข้านิ่มนวล ห้องโดยสารสะอาดครับ ไม่ขาด ไม่โทรม ห้องเครื่องเดิมๆ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย คันนี้อยู่อุตรดิตถ์นะครับ ท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ